ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมวันนี้นะฮะต่อที่ปราจีนครับเดี๋ยวมาดูรถนะครับคันนี้นะ อ่ารถคันนี้ก็ราคามันก็ค่อนข้างสูงนะครับแต่ทางผ่านพอดีนะครับเลยอยากมา ต่อราคานะฮะแล้วก็ดูรถนะครับคันนี้เป็นรถแอร์นะครับ ว่าอยากมาคุยราคานะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ครับก็ อยู่ที่ระยองนะครับไปทำเอกสารอะไรนะครับก็เรียบร้อยครับ มาเดี๋ยววันนี้มาดูคันนี้ครับ ถ้าได้ราคากันก็เดี๋ยวมันขับได้ก็เดี๋ยวขับกลับเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูสภาพก่อนครับว่ามันจะขับกลับไหมเดี๋ยวให้หัวหน้าสอนขับกลับเลย <laughs> อันไหน อย่างยิ้ม <laughs> ยิ้มอย่างเจ้ายิ้มอย่าง นะ นะ มาครับผมไปดูหน้างานเลยครับ ถึงแล้วครับผม โอ้โหเขียนประกาศป้ายขายเลย เห็นเด่นชัดเลย ไปเราไปดูกันเอาลงมาแม่ลงมาแม่ กาดไหม เฮ้ย เอาจอดไว้นี่ล่ะบางทีเขาได้เมื่อทางพุ่น เป็นรถการ์ดครับ น่าจะเป็นป้ายหนึ่งศูนย์ เอารถเก๋งคันนี้มั้งเหรอ นี่ฮะคันนี้ครับ สีสวยอยู่ครับคันนี้ เสียดายเป็นรถการ์ด นะฮะ สีสวยอยู่ แดวูป่ะเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย ตรงท้าย เบรกแห้งครับ เป็นแหนบเบรกแห้ง การ์ดกี่ถังเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดแปดถัง แปดถังครับ เครื่องท้าย เออ มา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  โอ้รถเก๋งมันบ่ขายป่ะรถเก๋ง ห้าพันขายไหมเนี่ย โอ้โหดีดเลย เปิดขึ้นดีดปั๊บโหลด โอ้เป็นแอร์ ไฟฟ้าครับ แดวูแดวู สามหก เครื่องก๊าซ หมายเลขมันจะอยู่ทางนี้แหละ สะเซิงเซาสะเซิงเซา ยางสวยๆเลยครับ อันนี้มามามาดูรถครับ สวัสดีครับป๋า
โอ้มาเงียบ มองฝั่งนู้น
<laughs> ครับ โอ้กระจกแตก ติดการ์ดทะเบียนขาดยังครับเนี่ย
ขาด
ขาดมีนา
ขาดแล้วขาดกี่เดือนแล้วไม่รู้
สำเริงทัวร์
อยากไปวิ่งเหรอหรือไง
หึ
อยากไปวิ่งเหรอ
แยกชิ้นส่วนครับ
อ๋อ
มาจากระยอง อันนี้มันเป็นเฟืองท้ายอะไรครับคันหน้าช่วงล่าง
อ๋อ ฮะ
ช่วงล่างเป็นของอะไรเนี่ย
เอ่อบอดี้มันน่ะนะ
เนี่ยพวกเนี้ย
พวกนี้มันผมก็ไม่แน่ใจ
ผมไม่เคยเห็นเลย
อ่า แต่บอดี้มันเป็นอีซูใช่ไหม
อืมสิบน็อต หึ
อีซูบอดี้มันนะนะ
ไม่ทะเบียนมันพาดสามส่วนพวกเนี้ย
เหรอ
อ่า มันเป็น
อ๋อ
ยี่ห้อไหนก็ได้ อันนี้อะไรเนี่ย
ใช่ใช่
ปั๊มน้ำมันเหรอ
นี่น้ำมันอ่ะสองข้าง
กี่ถังครับเนี่ยแปดเนาะ
แปด
เอา คอยเย็นมาอยู่ นี่เหรอ มาอยู่ข้าง
ก็เย็นแอร์ใช่ไหม
ครับ
แอร์มันก็เย็นนะติดใช่ได้
เหรอ ติดได้ไหมเนี่ย
ได้
ติดได้ติดได้เดี๋ยวไปดูข้างใน ไปเติมตรงไหนเนี่ย
ฮะแก๊สเหรอ
เติมอ่ะ
แก๊สตรงตรงนี้ครับตรงไอ้หนองชะอมรู้จักไหม
อ๋อไม่รู้ครับ
ปากพี
อืม ตาก็ไปเติมที่นั่นใช่ไหม
อ่าเพิ่งเติมมาพันหนึ่งอะเติมทิ้งไว้
เหรอ
<laughs>
มันเรารู้ไหมเนี่ย
ฮะ
รู้ไหมเนี่ยว่ามันหมดจะหมดตอนไหนเนี่ย
มันมีเกบอกเลย
อ๋อมีเกด้วยมีเกเหมือนน้ำมันใช่ไหม
อ่า
ภายใน
อืมได้ได้
รถวิ่งอยู่ครับ
เออเขาเขาก็วิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ว่าเจอโควิดอย่างว่านะ
เป็น อืมอันนี้อันนี้ใช่ไหมเก
ไอ้นี่มันลมไอ้นี่ประตูนี่มั้ง
อ๋อลมประตู
อ่า
รถป๋าเหรอ
เออไม่ใช่หรอก
เหรอเขามาฝากเหรอ
อ่า
อ๋อ โอ้โหร้อนมากเลยสตาร์ทได้ไหมนะครับ
ได้ได้
อ่ะเดี๋ยวลองเครื่องก่อน
สตาร์ทสตาร์ทได้ไหม
ครับผม
กดเอาแจมาสตาร์ท
ทีวีหาย เครื่องเสียงอยู่ คอนโซลสวยมากเลย คอนโซล รถก็ สวยอยู่นะครับรถสวยอยู่ เดี๋ยวมาลองระบบแอร์ โอ้กันยุงเข้ามุ้งเขียว โอ้มีประตูหลังด้วยตัวนี้ นี่ฮะ โอ้ไฟสวยมาก ภายในครับ เดี๋ยวลอง สตาร์ทระบบเครื่องแอร์นะครับ เดี๋ยวค่อยคุยราคากัน การ์ด สวย ผ้าม่านสี ผ้าม่านก็ยังใหม่ๆอยู่เลย ปอกแปกเลยเมื่อกี้นี้ รถการ์ด ติดเกียร์ไหมล่ะปะ
ฮะ
ติดเกียร์ไหมล่ะ
เกียร์ไม่
ถ้ารถโดยสารถ้าไม่ติดการ์ดเนี่ยก็โอ้โห ก็ อ่ะ การหนัก น้ำมันสู้น้ำมันไม่ได้นะปะ
เออใช่
ไม่เปิดป๊อกแป๊กอ่ะ
ฮะ
เปิดป๊อกแป๊กยัง
นี่เหรอ
อ่ะ
ใช่
เดอ่า เสียงอะไรปะ
ฮะ
เสียงลมเหรอ
ลม ประตู
โอเควัดขึ้นหมดเลยเหรอ
เออ
เกียร์วัดรอบก็ขึ้น อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นน้ำมันมั้ง
เหรอ
น้ำหรือน้ำมันน้ำอ่ะ ใช่ไหม
อ่า
มันเครื่องวะ <laughs> ไม่
อันนี้ลมเหรอ แอร์
ลม
น่าจะเป็นลม
อ่า
เข็มไม้ขึ้นไหมเนี่ย ป๋าเป็นคนขับเหรอ
ไฟขึ้น ขึ้น
ใครเป็นคนขับเนี่ย
เออ ไม่ได้ขับหรอก
เหรอ
เออ
ไม่มีคนขับเหรออยู่นี่
ไม่มี
เปิด
คนขับเขาว่าที่เขาฝากไว้ฮะ
เปิดเปิดแอร์ดิปะ เปิดแอร์ดิ
อย่าให้ลูกชายมา
เหรอ
<laughs> เขามาเปิดไปเป็นนี่แหละมั้ง
อ่าเปิดแอร์เลยกดตรงนั้นไอ้ที่จางๆอ่ะ
เนี่ยเหรอ
ไม่อีกตัวหนึ่งฝั่งนี้
เนี่ยเหรอ
อ่าอ่ากดเลย เดี๋ยว
ใช่ไหม
ครับผม มันมีน้ำมันเครื่องมีอะไรไหมเนี่ย
ฮะ
มันมีน้ำมันเครื่องมีอะไรไหมเนี่ย
มันเครื่อง
อ่ะเราไม่เช็คเลย
เออ
ไม่เป็นไรหรอก
เย็นไหมล่ะ
เดี๋ยวลมร้อนออกก่อน
เออ
เดี๋ยวปล่อยสักพักก่อน
มันมีอะไรป่ะพัดลมด้วยไหมลูก
ข้างหลังมีพัดลมเสริมด้วย
หรือพัดลมร้อนออก
ก็ลมร้อนออกก่อน ก็มีไอเย็นๆนิดนึงเดี๋ยว ปล่อยสักพักก่อน เจ้าของเขาอยู่ไหนครับเนี่ย
ฮะ
เจ้าของเขาอยู่ไหน
อยู่เนี่ยนะครับอยู่เลยไปเนี่ยหน่อย
อ๋อแต่เขามาฝากจอดไว้นี่
อ่า
มาเดี๋ยวไปดูเครื่อง
ผมก็ซื้อเขาแล้วล่ะ
ฮะ
ผมซื้อเขาแล้ว
อ๋อซื้อกับเขาแล้ว
เออ
อ๋อเขาโอนยัง
ยัง
ไหนเปิดเปิด
เป็นโอนลอย
เปิดเปิดประตูหน่อย โอเค ให้ดูเครื่องดิพี่ ตู้เชิดชัยครับ มมี รถปีไหน เครื่องดีเลยวะ เสียงไหม เดินหอบ เครื่องยังไม่ร้อน เครื่องอยู่ เปิดบังเครื่องนะพี่ เปิดบังเครื่องนะ เปิดบังเครื่องดู ระวังสายพานเด้อ ดึงดึงเลย ดึงเลยพี่ดึงเลย มันบ่หมุนเนี่ยตัวไหนบ่แม่นบ่ เปิดไม่ได้ เกียร์อะไรเนี่ย เกียร์อะไรไม่รู้ เดี๋ยว เกียร์ยีสูงเลย มาเดี๋ยวคุยราคาครับ แกน่าจะเย็นอยู่ ครับผม ไม่จบครับโอ้โหฉิวคัด เนี่ยเพราะว่า ป๋าแกก็ซื้อรถขายรถเหมือนกันนะครับ อ่าเขาจะเอา สองแสนตั้งไว้สองแสนนะครับก็ลองมาดูครับรถการ์ดนะฮะ ทะเบียนขาดปีหนึ่งชื่อคนตาย นะยังไม่ถอนประกอบการ นะไปเดี๋ยวกลับบ้านเฮ้ยหัวหน้าสอน จ้างมาขับรถคักๆได้เนี่ย บ่ลงรถบ่ลงยัง โอ้ยมือดำ มือดำมาแล้ว นะฮะ ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกลับบ้านครับ นะคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ